Jingle bell jingle bell jingle all the way
<sighs>
Oh what fun and it's on on open sleigh เย่เย่
อู้
เย่เย่
เหมียว
มาไปซันตาคลาส what <laughs> มันคือตัวอะไรนี่
โอ้ โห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 
อ่ะแล้วงั้นเราเป็นยันงอยุนแล้วกัน
เป็นเด็กน้อยหัวโล้น
อีอี
เด็กโล้นมีความสามารถในการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยแสงบนหัวฮะ
อีอีเรามีหน้าที่เป็นคนเดินไปเดินมาทำเนียนกับผู้คนแล้วเราก็เล่นเกมเกวียนเดินไปดูไปมา
ด่านนี้ยิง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 กลับบ้าน
หานักบิน แล้วก็พาไป พาไปซ่อนตัว
Jingle bell jingle bell jingle all the way คือ
แล้วหลิงฮุยอะครับ
รู้สึกวิ่งช้า
ข้อเรียนรู้นะครับห้ามโลภก็แบกไปด้วยครับเอาเอามาหยิบไปด้วยสิ
เฮ้มีประตูประตูรถไฟเปิดได้ด้วยฮะ
เอาไปไหนกันหมดแล้วน่ะนายลงมาขนของก่อนสิ
ของ
Ground now! Get down!
นายนายตกเหวตกเหวตกเหว
ฮะ
วิ่งตรงนั้นตกเหวนาย
ไม่ตกอยู่เดี๋ยวเราก็ยังอยู่นะ
เอาออกมาออกมาออกมาเขาขนกันเรียบร้อยแล้วนาย
Oh man, the pilot went down again. Wake that old wino up.
Hurry the Just fuck give up! Me five minutes. Rest my eyes.
ไม่ไม่ครับคริสต์มาสเขาไม่ได้รณรงค์
เขารณรงค์ปีใหม่กันพี่ ปีใหม่
โอ้ ซื้อตุน
เขารณรงค์ไม่ให้เซเว่นขายหรอก
นะ
Okay, he should be out of harm's way. Place a flare on the table outside the yard. Send it off to signal the evac.
There was something up there tonight. Something looks like a sleeve.
อ่ะเดี๋ยวหากระสุนกันไม่เจอ
Get ready for action! SWAT is stepping up, guys. This will get hairy.
There was something up there tonight. Something looks like a sleeve.
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง วางปืนลงเออ ก้มลงไป เออ
เป็ดเป็ดเต็มไปหมดเลย
อะไร
เปิดกล่องมาเจอแต่เป็ด
พี่เปิดกล่องมาเจอตังค์ไปเก็บตังค์
ใคร
Chopper is coming out the antenna.
เก็บไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวใครยิงลงมากัน
เฮ้ยโหตกใจ
ไม่รู้ว่าโดนอะไร ตายเป็นฝูงเลย
Chopper's on the scene.
โดนเป็ดยิงตาย
Just pray he doesn't reach the controls.
แย่
อ้าวขนของครับขนของ เรียกไอ้ลุงตื่นด้วย ไม่ห้านาทีแล้วลุง
ถึงละถึงละ
เอ้า โอ้โห
ก็แตกง่ายจังเลยพี่
ใช่ ตัวสองตัวแตก
แต่เราช่วยอยู่
And then they made me their
<laughs>
Come with this one's for you, Johnny.
More cops are coming in.
ปัดลง แม่
Seem to have more weaponry as well.
เงิน
เดี๋ยวดินบอกเดี๋ยวเรียกเรียกลุงใน พี เอส โอ มาด้วยเลย
He's on the ground again. Get it to his feet.
อ้าวลุง
Merry Christmas, motherfuckers!
เฮ้ยเฮ้ยเราตก
โน่นโน่นเดินไปซ้ายมือหน่อย
Down again.
นี่ทางนี้ทางนี้
Rhino up.
เห็นเห็นไม้ไหมเออ
ค่อยๆไหล
อืม
My head feels like someone shat.
The old truck is on the ground again. Get it to his feet.
Ugh. Asshole!
รอรอ อ่ะเดี๋ยวหากระสุนกันไม่เจอ
He's on his way to me. Good work. You know, since you're there, if you could maybe find a few of my packages.
มีของจิ๊บจอบด้วย
เพราะว่าอยู่ข้างหลังนี่
You need to ignite the flare to signal the helicopter again.
ฝาก เอ่อเทคเอ่อ cover ผมหน่อยครับ ผมจะเป็นจุด flare
กำลังไป ชิวชิวเต็มไปหมดเลย
Falling from a tree?
เอาไปไหนกันหมดแล้ว
รอรอรอนายรออยู่
จุดให้ละตา
แม่จี
ทราบ
Another package hit the ground, Clown. Try and find it.
โอ้แต่เมื่อกี้กระเป๋าเยอะมากครับ อ้าวไม้แตก You better watch out. You better watch out.
Chopper will be at the antenna. Wait for it.
นักล่าของขวัญ
For the money.
เคดิน เรามีคำถาม
เราเอาแค่นี้แล้วไปนะครับ โอ้ยโยนแหลกเงินเยี่ยม
เข้ามาแล้ว
เย่
I won't lie. Part of me was hoping that Control <laughs> Mudak Dolbaning was dead.
Stealing. วันเดียว
But that would be too much of a Christmas miracle, huh? <laughs> You did good. All right, have some cash. And you deserve a bonus.
จบแล้ว
อย่างน้อยก็อัพอัพเลเวลนะ เลเวลหนึ่งนะ
เฟล